มาดูการลงทุนครั้งนี้ กูลงทุนแล้วนะ มากเลย คือวันนี้พี่เป็นอะไรอยากเล่นตัวนี้แล้วมัน ทำไมก็อยากเล่นก็ไม่รู้นะทั้งที่ตัวอื่นก็ดีงง วันนี้เกิดอะไรขึ้นสติสตางค์รัวไปหมดนะครับเราลองเล่นเกม ผมงงอยู่ๆก็อยากเล่นตัวนี้เพราะว่าไม่รู้จะเวลตัวไหนเนื่องจากว่า แผนตัวผมเนี่ย คิดแค่ AOX เพียงตัวเดียวแล้วไม่เคยคิดตัวอื่นเลย มันเลยเป็นแบบนี้ว่าแบบเฮ้ยกูจะเอาตัวอะไรดีวะก็เลยแบบเฮ้ย ไม่ขึ้นว่ะกดอีกรอบนึง ใช่พี่ก็กะว่าถ้าร่างเอกเข้าก็จะกะจะเล่นเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าพอมันเข้ามาจะได้เล่นหรือเปล่า นี่ แค่ระดับ3กูยังดีใจขนาดนี้แล้วระดับ5กูจะขนาดไหนกูอยากจะรู้จริงๆเลย เล่นเกมดิ ทำไมไม่เล่นเกม ทำไมไม่เล่นเกม สู้ๆแบ็ค เยอะ กดแบบรัวๆเฮ้ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ชิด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 อีกตัวเดียว มินิเกมทำไมมันช่วยวะ เฮ้ยทำไมมินิเกมมันอยู่เข้าข้างเราวะ มันเหมือนโปเกมอนนะเนี่ยมันเดินตอกแตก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  ไปซื้อ Data กลางไหม ไม่เอาแพง โอ้ยกว่าจะติด ติดแล้ว <laughs> อุ้ยขอบคุณเครื่องรางของขลังจากมินมินมากเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความทรมานอยู่ที่นั่น